สวัสดีครับ CampingKinTeaw Channel ทาง YouTube นะครับผม วันนี้ CampingKinTeaw เอาของมาบริจาคนะครับที่ มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะอยู่ที่ ถนนข้าวหลามนะครับ ที่บางแสนชลบุรีนะครับ ด้านหลังนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสาขานะครับ จะอยู่ที่ถนน ข้าวหลามนะครับ ตรงนี้คือถนนข้าวหลามนะครับ ถ้าเราวิ่งมานะครับ ให้สังเกตตรงร้านก๋วยจับยวน แหนมเนืองนะครับ ร้านก็ที่สาขาตรงนี้ก็จะอยู่ ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ด้านหน้านะครับ ของที่เราเอามาบริจาคในวันนี้นะครับ ก็มี พวกจอคอมนะครับ แล้วก็พัดลม แล้วก็ของอื่นอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ไวรัสโควิดระบาดนะครับ แต่ว่าที่ โครงการเหลือขอของบ้านนกขมิ้นนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ เอาของมาบริจาคได้อยู่นะครับ เขาไม่ได้ปิดนะครับ ก็ถ้าใคร อยู่บ้านว่างๆนะครับ เคลียร์ของเก่านะครับ ก็สามารถที่จะเอามา บริจาคได้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนสิ่งของของท่านนะครับ เป็นค่าเทอมของน้องๆนะครับ ของมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะ มาบริจาคเงินได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะบริจาคเงินด้วยนะครับเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกเนาะ นี่มีเจลล้างมือด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่อง รับบริจาคนะครับ ก็มากันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะมาทำบุญนะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ